บ่ม โอ้เขียว เอาแล้ว ดำแล้ว ยกไปแล้วยกไปแล้ว โอ้สวัสดีนะครับผมลืมสวัสดีไปเลย <laughs> ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปนี้เอาข้าวมาขายนะครับผม ลองดูว่าจะได้ราคาเท่าไหร่กันแน่นะครับ เขาให้เอารถเข้าไปปะเนี่ย
ก็ยังว่าอยู่ น่าจะเข้าได้
น่าจะเข้าได้มั้ง36เข้าได้ป่ะ <laughs> โอ้ดิเขาจะจุ่ม วัดความชื้นนะครับ นี่นะครับข้าว4 ตัน 8 30รถหนักเท่าไรลุง
ตัน
ตัน 7
750
ตีไปตัน 2ก็เหลือ 3เกียนกว่านะครับ
ข้าว3 เกวียนกว่า
พอเขาตีให้ 7,400นะครับ เอาลงยังไงเนี่ยคนเหรอหรือขึ้นรถดำ
ดำ
โอ้ขึ้นดำ
นี่ล้ออยู่นี่เนี่ย
ผมไปด้วยไม่ได้เหรอ
ไปก็ได้
เพราะผมจะไปดู <laughs> ครับลุง
ไปก็ได้
ค่ะแล้วเราจะไป เอาข้าวไปลงนะครับ อ๋อจะขึ้นรถดำนี่นะครับผม โอ้รถ ใครนอสร้างเนี่ย เป็นเครื่องยนต์6 สูบนะครับ รีวิวรถยกอีก <laughs> เขาให้มาดูขายข้าวมาดูรถยกเฉยเลยเนี่ย โอ้ ไปขึ้นดำเลยนะครับ ป๊าบ ถอยขึ้นไปเลย บึ้ม โอ้แรงแรง โอ้ โอ้ ลงหลุมพอดีนะครับ แล้วก็ ล็อกเอาไว้ อ๋อใช้โซ่ล็อก เอาไว้ไม่ให้มันหงายหลังนะครับ เดี๋ยวแกะเชือกนิดนึง บ่ม โอ้เขียว เอาแล้ว ดำแล้ว ยกไปแล้วยกไปแล้ว โอ้ เดินหน้าเลย นี่นะ ดำไปแล้ว แหม <laughs> ท่าสวยเหลือเกิน <laughs> เอาลงให้หมด โอ้ชอบเหลือเกินรถดำเนี่ย เอาลงแล้ว โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวไปขึ้นตาชั่งกลับดู แป๊บเดียว <laughs> ถ้าคนโกยลงเหนื่อยแย่แน่เลย โอ้ครั้งแรกนะที่ได้เห็นดำแบบนี้นะครับ เช็คอะไรอีกเปล่า
เช็คนี่เดี๋ยว
อิช โอเค อ่ะลุง ไปดูตาช่าง ตัน740เมื่อกี้4 ตัน 8ใช่ปะเมื่อกี้ ได้ตัน
8 8 8 20ใช่ไหม
ครับ3 ตันเท่าไหร่นะ3 ตัน 100
100ก็10 ถัง น้ำหนักใช้ได้นะข้าวเนี่ย
ครับ
เมื่อวานนี้ก็เหมือนกันน้ำหนักดี
มันติดเขียวหน่อย
เมื่อวานก็ได้600แดงหน่อย
อ๋อ7,600หายไป200 3 ตันก็หายไป500-600 <laughs> รับเงินตรงนี้เลยป่ะเนี่ย
เงินเขานัดเอาวันไหนไม่รู้หลังสงกรานต์เขามั่ง
โอ้ หลังสงกรานต์เลยเหรอ
ก็ไม่รู้อ่ะ ก็เดี๋ยวถามเขาปิดวันไหนเนี่ย นี่มารับข้าว
ขึ้นทะเบียนเกษตรกรมารับเงินมารอรับเงินด้วยทุกครั้ง
ที่13
เราต้องรอถามเขาดูว่าเงินออกวันไหน
งอครับ
หลังสงกรานต์เราจะมีตังค์เที่ยวสงกรานต์ไหมเนี่ย
ที่12
12มารับตังค์
ใช่ค่ะ
อ๋อครับ
ไป อันนี้มาให้ลุง
ครับ
เดี๋ยวต้องไปออก
อ๋อได้ 22,866 บาทนะครับ น้ำหนัก อ๋อได้3นี่นะน้ำหนักได้3 ตันกับอีก90 กิโลนะครับ
9 ถัง
3 ตันกับอีก9 ถัง <laughs> โอเคได้20,000 กว่า แต่ค่าปุ๋ยคืนนะครับ <laughs>
ยืนรอดีกว่า
พยายามเลย
กระจกก็เปิดไม่ได้
โอเคนะผมก็ถือว่าเรียบร้อย กลับบ้าน <laughs> ฮะ ครับ2 ตัน 2 เอ้ย 22,000นะครับ800โอ้เจ้าหน้าที่ ตรวจเบาหวาน <laughs> มาทำอะไรเนี่ย ตำรวจมา
ขอนั่งจังหวัดใจมัน
<laughs> ตำรวจมานะครับผม
อ๋ออันนี้ตำรวจ
ได้เป็นตังค์ไหมหรือโอนครับ
อ่ะ วันที่12ให้มาเอาตังค์
โอ้โห
จะไปไหนก็ไม่ได้ไปโอ้โหเซ็งเลย โอเคนะครับผม
เท่าไหร่7,000เลย
7,400 <laughs> โอเคนะครับวิดีโอชุดนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ